สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ของ KRUCAP อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรน้อยกันค่ะ เด็กๆ อยากรู้กันไหมคะว่า เกษตรกรเขามีอุปกรณ์การปลูกอะไรบ้าง วันนี้ล่ะค่ะ KRUCAP จะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์การปลูก การดูแลรักษา และประโยชน์กันค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
การเกษตรน่ารู้ เครื่องมือเกษตร หมายถึง อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยทุ่นแรง และอำนวยความสะดวกในการทำงาน เครื่องมือเกษตรที่ดี ควรมีลักษณะเหมาะสมกับประเภทของงานนั้นๆ และอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ช่วยให้ทำการเกษตรมีประสิทธิภาพดี ทำได้รวดเร็ว และได้ผลดียิ่งขึ้น ประเภทของเครื่องมือเกษตร แบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน 2. เครื่องมือที่ใช้เกี่ยวกับพืช เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน จอบ การใช้งาน ใช้สำหรับขุดดิน ถากหญ้า ขุดแปลง หรือใช้สำหรับขุดหลุมใหญ่ๆ กรณีที่ใช้เสียม อาจจะทำให้ล่าช้าหรือไม่สามารถจะใช้เสียมขุดได้ เพราะดินแข็งเกินไป การทำความสะอาดและการเก็บรักษา หลังจากใช้งานแล้วควรทำความสะอาดและใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เสียม การใช้งาน ใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ ส่วนมากนิยมใช้ขุดหลุมขนาดเล็ก หรือใช้ในบริเวณแคบที่ไม่สามารถจะใช้จอบได้ การทำความสะอาดและการเก็บรักษา ภายหลังการใช้งาน ควรทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย พลั่ว การใช้งานของพลั่วใช้สำหรับตักดิน ปุ๋ย หรือทราย ส่วนพลั่วขุดใช้สำหรับขุดหลุมหรือขุดดิน เพื่อนำดินไปตากแดดฆ่าเชื้อ ช้อนปลูก การใช้งาน ใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้าไปปลูก ขุดหลุมปลูก หรือใช้ขุดและตักต้นกล้า เพื่อนำไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ การทำความสะอาดและการเก็บรักษา ภายหลังการใช้ควรล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ส้อมพรวน การใช้งาน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนในดินที่แข็งเพราะจะหักและงอง่าย คราบ การใช้งาน ใช้สำหรับย่อยดินและเก็บเศษหญ้า แต่งแปลงปลูก หลังจากใช้แล้วล้างทำความสะอาด และใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ปุ้งกี๋ ปุ้งกี๋เป็นอุปกรณ์สำหรับขนดิน ปุ๋ย เศษวัชพืช และขยะต่างๆ ควรเลือกที่มีน้ำหนักเบาและง่ายต่อการขนย้าย เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับพืช กรรไกรดายหญ้า การใช้ ใช้สำหรับตัดหญ้าหรือตกแต่งรั้วต้นไม้หรือต้นหญ้าในสนามที่มีมุมแคบ การทำความสะอาดและเก็บรักษา ภายหลังการใช้ควรล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม หยอดน้ำมัน เก็บเข้าที่ โดยการแขวนเอาไว้ กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่ง ใช้สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้ขนาดเล็ก ตัดใบพืชที่แห้ง เป็นโรค ตัดแต่งต้นไม้ที่มีใบหนาเกินไป เมื่อใช้แล้วควรเช็ดทำความสะอาด แล้วทาด้วยน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม และหยอดน้ำมันสปริงที่ขากรรไกร แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย บัวรดน้ำ การใช้งาน ในการรดน้ำ เหมาะกับต้นกล้าหรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็กลำต้นอ่อน น้ำที่ออกมาจากฝักบัวจะเป็นสายขนาดเล็ก ช่วยให้น้ำกับพืชได้ทั่วถึง และต้นไม้ไม่บอบช้ำ เมื่อใช้แล้วควรล้างทำความสะอาด เก็บเศษหญ้าออกจากบัวรดน้ำ เพื่อไม่ให้อุดตันฝักบัว
เอาละค่ะ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องของการใช้งานอุปกรณ์การเกษตร แล้วก็การดูแลรักษาไปแล้วนะคะ คุณครูแคปก็มีวิธีการปลูกผักมาให้เด็กๆ ได้ดูเป็นตัวอย่างกันค่ะ ลองดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะปลูก ช้อนปลูกใช้สำหรับขุดดิน ขุดหลุมปลูก หรือขุดย้ายต้นกล้า ส้อมพรวนใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช เพื่อทำให้ดินร่วนซุย บัวรดน้ำใช้สำหรับรดน้ำพืช น้ำที่ออกจากฝักบัวจะกระจายเป็นฝอย ทำให้พืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึง กระถาง ควรเลือกกระถางให้มีความเหมาะสมกับพืชผักสวนครัวที่จะปลูก ไม่ควรใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่หรือเล็กจนเกินไป จอบ ใช้สำหรับขุดดินแข็งๆ เสียมใช้สำหรับขุดดินในที่แคบๆ ขั้นตอนการปลูกพืชผักสวนครัว เริ่มจากตักดินใส่กระถางจนเกือบเต็ม ควรใช้ดินที่มีความร่วนซุย จะระบายน้ำและอากาศได้ดี จากนั้นโรยเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวลงกระถาง แล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่ม แต่อย่าให้ดินแฉะจนเกินไป จะทำให้ต้นพืชตายได้ ควรรดน้ำเช้าเย็นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพืชผักสวนครัวมีอายุได้ 2-3 สัปดาห์ ให้ทำการใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน จะทำให้พืชผักสวนครัวเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นพรวนดินรอบๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พืชผักสวนครัวที่มีความสดใหม่ไว้รับประทานแล้ว
นั่นแหละค่ะเด็กๆก็คือวิธีการเพาะปลูกนั่นเองนะคะ เด็กๆจำได้ไหมนะ ว่าผอ.เคยให้เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งไปกับเด็กๆใช่ไหมคะ มีใครจำได้ไหมนะ เอาละค่ะครูแคปจะพาเด็กๆไปดูการเจริญเติบโตของผักบุ้งที่ผอ.ได้ให้พวกเรามากันเลยค่ะไปดูกันเลย เรามาดูตัวอย่างการเจริญเติบโตของผักบุ้งกันนะคะพอเด็กๆได้เมล็ดพันธุ์ไปแล้วเด็กๆก็เตรียมปลูกใช่ไหมคะอันนี้เป็นการทดลองปลูกลงดินนะคะเด็กๆสังเกตไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเด็กๆจะวาดรูปการเจริญเติบโตของผักบุ้งไปด้วยก็ได้นะคะ โอ้ผักบุ้งเจริญเติบโตมากเลยค่ะเด็กๆครบ 30 วันแล้ว ผักบุ้งสามารถนำมารับประทานได้แล้วค่ะ ทีนี้เราจะต้องเก็บเกี่ยวผักบุ้งเพื่อนำไปรับประทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเกี่ยวกันเลยนะคะ เรามาดูวิธีการเก็บเกี่ยวผักบุ้งกันนะคะ เกษตรกรเขาจะมีพื้นที่กว้างๆที่ใช้สำหรับปลูกลงดินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเก็บเกี่ยวกันก็คือใช้มือนะคะจับโคนต้นนะคะแล้วดึงขึ้นมาค่ะสะบัดสะบัดดินที่ติดอยู่กับรากนะคะ แล้วก็เอาวางไว้ก่อนค่ะ ดึงจากโคนแล้วสะบัดดินออกนะคะทำตามภาพวิดีโอเลยค่ะ เห็นไหมคะ สะบัดสะบัดสะบัด ค่ะ หลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยวตามความพึงพอใจแล้ว เราก็นำมาคัดแยกผักที่มีใบสีเหลืองออกไปค่ะ ผักที่เห็นเป็นรูๆนี้คือผักปลอดสารพิษนะคะ ที่สัตว์แมลงต่างๆมากินได้ ก็แปลว่าชาวสวนชาวเกษตรกรเขาไม่ใช้สารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราเก็บได้ตามความพอใจแล้ว เราก็จะนำมาล้างก่อนที่จะเอาไปทำอาหารนั่นเองเราต้องเอาไปล้างเศษดินเศษ ต่างๆที่ติดอยู่กับพืชผักก่อนนะคะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปประกอบอาหารกันค่ะ คราวนี้เรามาดูเมนูผักบุ้งกันเลยค่ะเด็กๆ ไปชมกันเลยค่ะ อุ้ยน่ากินไหมล่ะคะเด็กๆ KRUCAPเห็นแล้วเนี่ยนะคะ ท้องร้องกันเลยล่ะค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆได้ลองทำเมนูอะไรที่บ้าน เด็กๆส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้KRUCAPคงต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย